ดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ายายพินหายไปไหนใช่ไหมล่ะ ปลูกบอนจ้ะ ปลูกบอนยุ่งทุกวันเลยเนี่ย ถ้าต้นใหญ่ๆอย่างศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆอย่างเงี้ยนะเห็นไหม200 บาทรวมส่งจ้ะ ต้นใหญ่ๆหัวใหญ่ๆอย่างนี้นะ ใส่ปลูกไปให้กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะ แม่จ๋าพ่อจ๋าไปถึงก็อันนี้ได้เลย ปลูกไปวางได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพราะยายพินเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้หมดจ้ะ เนี่ยใส่กระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ยส่งทั้งต้นทั้งกระถางแบบนี้เลยนะ ช่วงนี้ยายพินเพาะหัวไว้เยอะเนี่ย เยอะมาก ถ้าเป็นต้นเล็กๆก็150 บาทรวมส่งจ้ะแต่ว่าเป็นบอนมาจากหัวทั้งนั้นนะไม่มีชิ้นผ่านะ ถ้าต้นเล็กๆจึ๊กจึ๊กจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดหัวเล็กๆก็100 บาท100 บาทค่าส่ง50จ้ะเนี่ยอย่างกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยนะต้นเล็กๆกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยนะ อันนี้ธาตุบางแก้วนะมั้ง น่าจะธาตุบางแก้วต้นนี้ไม่น่าจะใช่ศิลา ถ้าต้นเล็กๆหน่อยก็จะอยู่ต้นละ100จ้ะค่าส่ง50จ้ะ ถ้าต้นใหญ่ๆหัวใหญ่ๆแบบเนี้ยน่ะ แบบเนี้ยน่ะ พินก็ทำทุกวันตอนนี้ปลูกทุกวันเลยจ้ะ เห็นไหม หัวใหญ่มากแบบเนี้ย แต่เป็นบอนมีชื่อทั้งนั้นนะเนี่ย อันนี้งามวงวานปะ ไม่แน่ใจนะ คล้ายๆใช่ไหมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้ตัวเนี้ย ฝักใบกัมปูอ่ะ เห็นไหม ยายพินไปเก็บใบกัมปูมามีใบเก่าใบใหม่ใส่กระสอบปุ๋ยมาเยอะแยะเลยถ้าใครอยากได้กวักกัมปูอย่างเงี้ยส่งชื่อที่อยู่มา ออกค่าส่งเองนะ กล่องหนึ่งก็จะประมาณ30 กว่าบาทค่าส่งนะ เนี่ยอย่างเงี้ยยายพินก็จะให้เต็มกล่องเลยนะ กล่องเล็กอะกล่องเบอร์เออะ ให้เอาไปเพาะไว้ปลูกกันใบกัมปูฝักกัมปูแบบเนี้ยฝักกัมปูปลูกง่ายจ้ะเอาไปขวางทั้งกวักอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เป็นเนี่ย3 ปีดูต้นเนี่ยจะเล่งเทงเลยเห็นไหม อันนี้ของยายพิน3 ปีนะ กระปูเนี่ย3 ปี ได้ใช้แล้ว อันนี้ยายพินซื้อมาตอนที่ว่าซื้อต้นไม้แล้วมันติดมากับต้นไม้ไง มันติดมากับกระถางต้นไม้ยายพินก็เลยไม่ได้ถอนออกเนาะ3 ปีก็ใหญ่จะเร่งเท่งจะได้กวาดใบขายได้เลยนะถ้าใครสนใจก็ทักมานะหรือว่า รับไม้จากยายพินยายพินจ๋าฉันซื้อไม้จากยายพินและขอฝักใบกำปูแถมมาให้ฉันบ้างได้ไหมได้นะจ๊ะ เนี่ย ไม้ยายพินนี่ อย่างม่วงมงคลอย่างเงี้ย หัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าหัวอย่างขนาดนี้ก็อยู่ที่100 บาท ปลูกให้เลยนะจ๊ะปลูกให้เรียบร้อยปลูกใส่กระถางอย่างนี้ให้เลยนะ ต้องหัวใหญ่ๆจริงๆอ่ะที่ว่าค่าส่งมันแพงเกิน50 บาทอ่ะยายพินก็จะคิด200 บาทจ้ะแต่ถ้าหัวเล็กๆหน่อยก็ ต้นเล็กๆหน่อยก็จะคิดอยู่100 บาทเพราะว่าถ้าคิด200 บาทมันก็จะแพงไปเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะเราก็ต้องช่วยๆกันไปเนาะ อันนี้อะไรไม่ชื่ออะไรมีหูด้วยนะเนี่ยยายพินก็ไม่ค่อยรู้ชื่อนะมีแต่บอนสวยๆ เมื่อกี้เห็นไอ้นี่อะไรนะ ป้ายสวยมากเลย เพชรเจ็ดสีเหรอใช่ไหม เพชรเจ็ดสีมีอยู่ต้นหนึ่ง เนี่ย เพชรเจ็ดสีอย่างเงี้ยก็ เห็นไหม ป้ายขี้แตกขี้แตนเลยนะหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย150 บาทรวมส่งนะเพชรเจ็ดสีเนี่ย ดูเนี่ยโอ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่เพชรเจ็ดสีแล้วนี่เพชรเจ็ดสีนึกว่าหัวเดียวกันเนี่ยถ้าเพชรเจ็ดสีถ้าเล็กๆอย่างนี้ก็100 บาทรวมส่งป้ายมาและสวยยังสวยเลยไหมแล้วดูหัวเนี่ย มีหัวพร้อมจ้ะใส่กระถางปลูกใส่กระถางส่งไปให้เลยนะจ๊ะ แล้วอีนี้อะไรอีนี้หลวงพ่อเจริญป่ะ อีนี้หลวงพ่อเจริญมีต้นเดียวขอไว้นะเพราะยายพินมีต้นเดียวจ้ะ คล้ายๆใช่หลวงพ่อเจริญหรือวังทอง ไม่รู้อะไรจำไม่ได้ ถ้าใครสนใจทักมาจ้ะมีเยอะอันนี้หลวงราช เพราะบอนฝังหัวไว้ทั้งนั้นเลยเนี่ยดูหัวบอนทั้งนั้นเลยเนี่ย นั่งปลูกอยู่ บอนป้ายทั้งนั้นเลยเนี่ย เกาะเกร็ดเนี่ย เกาะเกร็ดเล็กๆอย่างนี้ก็100 บาทค่าส่ง50มีหัวมีป้ายแล้วนะ ชวนชมก็ต้นละ100นะดอกสวยๆนะ ต้นใหญ่ๆ หลายๆคนอาจจะคิดว่ายายพินหยุดทำต้นไม้แล้วไม่ได้หยุดนะจ๊ะยังปลูกทุกวันจ้ะ ยังปลูกทุกวันทำทุกวัน แล้วไม้บ้านยายพินไม่ได้อยู่ในตู้นะแข็งแรงก็ดูสภาพตู้บ้านยายพินสิ มันอะไรมากเลย ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ปลูกแล้วต้นใหญ่ๆก็100 บาทนะ ปลูกแล้วต้นใหญ่ๆอีนี้นางเมยป่ะเนี่ย ก็จะปลูกไปเรื่อยๆ แต่จะไม่มีการบอนผ่านหัวผ่าหัวโอ้โหต้นนี้100 บาทใครรับไหมเนี่ยดูความสวยนะพี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า100 บาทเนาะค่าส่ง50เนาะขายความสวยเนาะต้นนี้เนาะ สวยจริงนะเนี่ยสวยขี้แตกขี้แตนเลยอะไรก็ไม่รู้ลูกไม้บอกก็ไม่รู้ สังเกตบอนสวยๆหัวมันจะเล็กเนาะ สวยมากเลย บอนป้ายก็มีเยอะนะ แต่ยายพินยังไม่ได้ไปนั่นมาวันนี้ทำแค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ